เขาป้องกันอยู่เนาะเขาต้องใส่แมสอย่างเรามาเยี่ยมก็ใส่แมสเหมือนกัน เดี๋ยวถอดแมสก็คงจะเห็นว่าใครเป็นใครเนาะ มาเยี่ยมลูกบ่
ค่ะ
ลูกชายเลย
หลานค่ะ
หลานชายเห็นหรือยังครับเนี่ย
ค่ะ ยังไม่เห็นเลยค่ะ
ยังไม่เห็นเลย ถ้าเห็นแล้วจะวิ่งไปก่อนไหมเนี่ย
ค่ะ ก่อน <laughs>
ก่อนเลยเนาะ มาจากไหนกันครับเนี่ย
ศรีสะเกษค่ะ
โอ้ศรีสะเกษเนาะ
<chuckles>
หลานติดทหารกี่ปีครับ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งมอเขาสมัครเลยโอ้เขา จับฉลากเขาจบม.6 บ่
เขาจบม.
โอ้จบม.
ปตรี
อ๋อปีหนึ่งนะครับ
เยี่ยมชมโรงนอนนะครับ อยากจะเยี่ยมชมโรงนอนนะครับ สามารถเยี่ยมชมโรงนอน
โอ้กระดาษแบบนี้ไหนลองยกดูอีกนิดนึงครับท่านผู้ชมนะนี่นะรหัสของ
นี่ค่ะ ค่ะ
พลทหารนะที่อยู่รัตนบุรีนะครับรหัส
ค่ะพลทหารพินิจดอกจันค่ะ
พิริหิตดอกจันนะคุณ
แล้วงวดที่แล้วรู้ไหมว่าของพี่ชายเขาคนที่เกณฑ์ทหารด้วยกันน่ะ คือเขาได้ใบดำแต่เขาเสีย
ครับ
เขาเกณฑ์ทหารได้อาทิตย์หนึ่งเขาเสียแล้วเราไปจุดธูปหน้าศพเขา มันจะเป็นธูปที่หวยใช่ไหม
ครับ
มันจะเป็นไอ้983กับ57
เออ
งวดที่แล้วมันออกทั้ง57ทั้ง83
ของพี่ชายเขา
ใช่ของพี่ชายเขาอันนี้ของน้อง
อันนี้คือ อันนี้ของน้องเขา
ใช่อันนี้ของน้อง
ไหนยืนยันอีก
น้องเขาโดนใบแดง พี่ชายโดนใบดำก็เลยเสีย
นี่นะฮะท่านผู้ชมนะครับเลข
จ้ะ
ประจำตัวนะครับ
ใช่
086 นะครับ
คุณแม่ยังจะซื้อเลยค่ะ
โอ้คุณแม่จะซื้อ
ใช่
ลอตเตอรี่
ใช่
นี่นะฮะคุณแม่จะไปตามหาซื้อลอตเตอรี่
จ้ะ ค่ะ
หมายเลขนี้นะท่านผู้ชม
ค่ะ
น้องๆทหารใหม่เจอญาติแล้วสามารถพาญาตินะครับ ไปนั่งพักคอยนะครับ นั่งพักในจุดที่ญาตินะครับ ได้ปูเสื่อ กันรอนะครับ ในส่วนเวลา 10:30 น.นะครับ เรียนเชิญผู้ปกครองนะครับ ร่วมรับประทานอาหารใหม่ หน่วยของเราได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ น้ำตาที่ไหลออกมาของน้องๆทหารใหม่นะครับ เป็นน้ำตาแห่งความสุขนะครับ น้ำตาแห่งความคนหนึ่งนะครับ
ครับผม ใช่
ส่วนท่านผู้ปกครองนะครับ ที่ยัง พักได้เลยนะครับ ญาติสามารถพาน้อง ไปนั่งพักนะครับ ในจุดที่ญาติปูเสื่อได้เลย ไปนั่งพักคอยแถวนี้นะครับ น้องๆทหารใหม่นะครับที่ญาติเต็นท์นะครับ เดี๋ยวมันมานั่งกอดครูก็ได้นะครับมายืนกอดกัน เชิญเลยนะครับ ใหม่นะครับที่ญาติไม่มานะครับเดินมากอดสิบเวรได้เลยนะครับ ก็คือทุกคนก็รักน้องๆทหารใหม่เหมือนกับลูก ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับมีโทรศัพท์นะครับยี่ห้อโนเกียนะครับเป็นปุ่มกด
อดทนทำไมขอถอดหมวกหน่อย
ส่วนผู้ปกครองคนไหนนะครับ
ขออนุญาตมาจากไหนฮะ
มาจากท่าตูมครับ
ท่าตูมบ่อยู่บ้านอะไร
ครับ บ้านจิตุนครับ
บ้านกีตุน
ครับ
เป็นไงสบายดีไหม
สบายดีครับ
สบายดี
ครับ
ฝึกหนักไหม
ไม่หนักเท่าไหร่ครับ
ไม่หนักนะ
ครับ
ขอเปิดหน้าด้วยได้ไหม
ครับ
ไม่หนักเนาะ
ครับ
สู้ได้เนาะ
สู้ได้ครับ
เป็นกี่ปีครับ
1 ปีครับ
เป็น1 ปี
ครับ
อ๋อ เรา มียศอะไร
พลทหารครับ
พลทหารชื่ออะไรครับ
พลทหารทักษิณศรีดาครับ
ศักดิ์สินศรีดา
ครับ
ตอนนี้ญาติมาเยี่ยมเนาะ
ครับ
ไหนญาติแนะนำญาติหน่อยฮะ หนอมีใครบ้างอ่ะ
มี พี่ครับ
พี่
นี่ก็พี่ครับ
อันนี้ก็พี่
นี่แม่ครับ
นั่นแม่อ๋อนั่นคนแม่แม่สวัสดีครับ อันนั้น
อันนั้นลุงป้าครับ
ป้าเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับมาจากท่าตูมเนาะ
ครับ
มีแต่ลุงป้ามีแต่พี่
ครับ
พลทหารมีแฟนยัง
ยังครับ
ยังเนาะ
ลืมกราบแม่ด้วยล่ะเข้าใจไหม
เจอแม่ยังครับ
ยังครับ
เจอเลยครับ พลทหารชื่ออะไรครับ
พลทหารกฤษณะฉิมงามครับ
คิดถึงแม่ไหมครับ
คิดถึงครับ
คิดถึงมากไหมครับ
ที่สุดในโลกครับ
นี่ครับบรรยากาศของทหารใหม่นะฮะเจอญาตินะครับบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวก็ได้กลับแล้ว
นี่นะฮะบรรยากาศของพลทหารใหม่
มาถ่ายรูปหน่อยด้วย
พลทหารเจอญาติแล้วเนาะ
เจอแล้วค่ะ
ดีใจไหมไหนเจอแม่ยังเจอแม่ยังคนไหนแม่ครับ ขอกอดให้ดูหน่อย
เพจไหนเนี่ย
หอมแก้มแม่หน่อยหอมแก้มแม่ นี่นะบรรยากาศของพลทหารใหม่เจอแม่นะเพจYouTube นะครับฝากช่องทรัพย์อีสานนะครับ
อ๋อทรัพย์อีสานบ่จ้า
พลทหารเจอญาติหรือยังคะนี่ เจอแล้วครับเนาะ โอ้ยนี่ใครนี่มาเยอะแยะเลยนี่ใครเนี่ยคนนี้มาเยี่ยมใครครับเนี่ย มาเยี่ยมใครคะ
อยากงานที่เมืองแต่
อยากยังไงนะสุดยอดเลย
โยนามาอันนี้นะ
นี่นะท่านผู้ชม
ได้เอาแม่ครัวเนี่ยมาได้
นะครับ นี่ ตรงนี้มีของมาฝากพลทหารด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู
ตั๊กแตน
ของอีสานเรานะครับ
เจ้ามาจาก
คอยดูว่าทรัพย์อีสานจะมีอะไรมาฝากนี่ของอีสานครับพี่น้อง
ตั๊กแตน
กระโนบนะกระโนบ
เจ้ามาจากไหนนี่หน่วยหยังนี่เจ้าสื่อสารแนวไหน
ตั๊กแตนนะครับ ปลาตังกานะครับนี่ปลาตังกาเด้อพี่น้อง
ออกข่าวช่องไหน
นี่
เจ้า
นี่นะฮะ มาเยี่ยมอะไรเนี่ยเยี่ยมลูกบ่
ตอนนี้ได้ลูกชายข่อยนี่
ลูกชายบ่
แม่น ลูกหลานนี่ละ
ลูกหลานเนาะ
อันนี้หลาน
อันนี้หลาน
อันคนนี้หลานคนนี้ลูก
โอ้ขนาดลูกบ่
นั่นลูกชาย
ลูกชายเนาะ คิดฮอดหลายบ่
ขึ้นฮอดแล้วเนาะ
คิดฮอดแห้งบ่
ให้แต่เลี้ยงยากอยู่
แห้งแต่เรียกยากอยู่
มันยังเห็นหน้าแล้ว
คิดฮอดแห้งปานใด
ขึ้นฮอดซ้ำบักจ้างบ่ถือ
ไป สวัสดีครับ เป็นไงพลทหารวายุ
สวัสดีครับ
สบายดี
ครับ
พึ่งดังไหม พึ่งดังไหม
หนักก็ไม่หนักเท่าไหร่ครับ
ไม่หนักเท่าไหร่
ครับ
สู้ไหม
สู้ครับ
หรือจะหนี
ไม่หนีครับ
เป็นเท่าไหร่
1 ปีครับ
เป็น1 ปีเนาะ
ครับ
วันนี้แม่เอาอะไรมาฝาก แม่เอาอะไรมาฝากกิน
ส้มตำครับ
ส้มตำไหนลองยกมาดูหน่อย ไหนนี่ใครตำให้เนี่ย
ไม่รู้ครับ ซื้อมาเปล่า
พี่สาวตำให้
ครับ
มีขนมจีนด้วยไหนขนมจีนพลทหารวายุลองยกมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ขนมจีนขนมจีนภาษาเขมรเขาเอิ้นหยัง นมปะเจาะนมปะเจาะนะครับนมปะเจาะนะนี่นะนมพลทหารวายุ
ปลาทอดด้วยค่ะ
มีปลาทอดด้วยโอ้มีปลาทอดด้วย
ปลาเขมรบอกว่าอะไรก็ไม่รู้
ปลา ของคุณวายุนะครับ ไอ้แม่ เลขอันนี้คือเลขอะไรเนี่ย
เลขเบอร์ชื่อของพลทหารทศพรแว่นทิพย์
โอ้อันนี้เลขรหัสเขาบ่
จ้า
เลขรหัส042
จ้า
ท่านผู้ชมนะเลขรหัส042ซึ่งไปตรงกับหลายๆสำนักนะครับตรงเนี้ย นะครับนี่คือตัวเลขรหัสของ น้องวายุนะครับพลทหารนะวันนี้อาจจะนำโชคให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ใช่มาวันที่1ไง ใช่มันก็ถ้ารู้เป็นเปอร์เซ็นต์ไปมาไม่ได้แค่
คุณพี่มาเยี่ยม ลูกชายบ่
ลูกชายค่ะ
ลูกชายบ่
จ้ะ
เจอยังครับ
นี่ไง
เจอแล้วเนาะ
ลูกชาย
ลูกชายมาจากไหนครับเนี่ย
ไอ้มาจากสุรินทร์
สุรินทร์บ่
จ้ะ
อยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอรัตนะ
อำเภอรัตนะเนาะ
จ้ะ
ลูกชายพลทหารอะไรครับ
พลทหารพินิจดอกจันครับ
ดิดดอกจัน
พินิจดอกจัน
พินิจดอกจันเนาะ
จ้ะ
มาจากรัตนะเนาะ
จ้ะ
ฝึกหนักไหมครับ
ก็ มีหนักบ้างไม่หนักบ้างครับ
มีหนักบ้างไม่หนักบ้าง
เป็นเรื่องธรรมดาแล้วของทหารใหม่เขายังไม่ชิน
เนาะ สู้ไหม
สู้ครับ
สู้ไหม
สู้ครับ
กี่ปีครับเนี่ย
2 ปีครับ
2 ปีเนาะ
ครับ
โอเค
เนี่ยเราก็ยังเหนื่อยยัง พอไอ้นี่หน่อยก็โอเค ชินแล้วทีนี้
อืมคุณแม่นี่มาจาก ไหนจากรัตนะเลยบอก
แม่มาจากสำโรงแม่ทำงานอยู่ที่สำโรงแต่เป็นคนรัตนบุรี
โอ้ โอ้แม่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ
เลยเขาเปิดให้มาเยี่ยมกันเลยมาเยี่ยมวันนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ดีใจเนาะ
ดีใจค่ะตื่นตั้งแต่ตี 3
ตี 3โอ้โหตื่นตั้งแต่ดิ
กลัวลูกไม่รู้ว่าแม่รู้หรือเปล่าเพราะลูกเขาไม่ได้โทรบอกแม่โดยตรงเขาโทรไปบอกคนอื่น
เออ
แต่คนอื่นเขาแชทไปบอกไง
ครับอืมและ
ก็คิดอยู่ว่าลูกจะรู้ไหมเนาะว่าแม่จะไปจะ
ไม่
รู้ไหมเนาะว่าแม่จะไปเยี่ยมเนี่ย
เออรู้ไหมเนาะว่าแม่จะไปเยี่ยมเนาะ
จ้ะเพราะว่าเขาไม่ได้โทรบอกแม่โดยตรงไงเราไม่ได้คุยกันเพียงแต่เขาผ่านเพื่อนเขา
นี่ ครับ
อันนั้นแหละก็เลย
อืม ดีใจเนาะ
จ้ะ
ไอ้ลูก รหัสลูกชายเนี่ย เขามีรหัสไหมเขามีเลขรหัสไหม
มีค่ะ
มีครับมีเลขที่ครับ
มีเลขที่เหรอ
ครับ
เลขอะไรฮะ
086ครับ
086
ครับ
เรามีเลขที่ยืนยันไหม
นะครับ
ว่าเรามีเลข086
มีค่ะ
มีเหรอขอดูหน่อยได้ไหมฮะ เขาเรียกว่ารหัสส่วนตัวเขาเนาะ
เป็นเหมือนเลขที่ครับตาม เรียงลำดับ
เหมือนกับเลขที่เขาเรียงลำดับ1 2 3อย่างนี้
ครับ
ก็ลูกอยู่086
โอ้086
ก็ ก็ล็อกเก็ตที่เขาเก็บเสื้อผ้าเขาก็086เตียงนอนก็086อย่างนี้
โอ้เป็นเลขที่ตัวเอง
ก็คือใช่รหัสในตัวเขา
รหัสประจำตัวเขา
ใช่
ไอ้รหัสนี้เขาให้คุณแม่มาเหรอ
เขาให้เพราะว่าเรามาลงทะเบียนเสร็จเขาก็จะให้ว่าลูกคุณได้อยู่
หมายเลข
ใช่
หมายเลขนี้
ใช่จะไปเยี่ยมเตียงนอนก็ไปห้องนอน ก็ไปอย่างนี้เราก็สามารถไปดูล็อกเก็ตดูตู้ของลูกได้โอเค
อืม เออ
ที่อยู่ที่นอนก็โอเค
เออ
ก็ครั้งหนึ่งลูกผู้ชาย
ครับดูขอดู เขาเป็นกระดาษแบบไหนเขาให้ อ๋อกระดาษแบบนี้ไหนลองยกดูอีกนิดนึงครับท่านผู้ชมนะนี่นะรหัสของ
นี่ค่ะ ค่ะ
พลทหารนะที่อยู่รัตนบุรีนะครับรหัส
ค่ะพลทหารพินิจดอกจันค่ะ
พิริหิตดอกจันนะ
แล้วงวดที่แล้วรู้ไหมว่าของพี่ชายเขาคนที่เกณฑ์ทหารด้วยกันน่ะคือเขาได้ใบดำแต่เขาเสีย
อ่า ครับ
เขาเกณฑ์ทหารได้อาทิตย์หนึ่งเขาเสียแล้วเราไปจุดธูปหน้าศพเขา มันจะเป็นธูปที่หวยใช่ไหม
ครับ
มันจะเป็นไอ้983กับ57
เออ
งวดที่แล้วมันออกทั้ง57ทั้ง83
ของพี่ชายเขา
ใช่ของพี่ชายเขาอันนี้ของน้อง
อืม อันนี้คือ อันนี้ของน้องเขา
ใช่อันนี้ของน้องน้องเขาโดนใบแดงพี่ชายโดนใบดำก็เลยเสีย
ไหนยืนยันอีก เออ เออนี่นะฮะท่านผู้ชมนะครับเลข
จ้ะ
ประจำตัวนะครับ
ใช่
086 นะครับ
คุณแม่ยังจะซื้อเลยค่ะ
โอ้คุณแม่จะซื้อ
ใช่
ลอตเตอรี่
ใช่
นี่นะฮะคุณแม่จะไปตามหาซื้อลอตเตอรี่
จ้ะ ค่ะ
หมายเลขนี้นะท่านผู้ชม
ค่ะ ไอ้402
402ที่เขาลวงทหาร
ใช่ ใช่
นะคุณแม่ตามยัง
รหัส ยังไม่ได้ตามแต่ว่าของพี่ชายเขาออกไปแล้ว98พี่ชายเขาล้วง98มันออกไปแล้ว98แล้วก็ทีออกอีกทีหลังก็คือจุดธูปหน้าศพเขาน่ะคือ983กับ57ออกไปเมื่อกี้เนี่ยทีนี้ก็จะเลยจะมาตามของพี่เขาโอ๊ยของน้องเขา
เออ เออ
พี่เขาเสีย
อืมโอเคครับ
เขาล้วงทหารด้วยกัน
คุณแม่ชื่อเล่นชื่ออะไรฮะ
ชื่อพรค่ะ
ชื่อพรเนาะ
ค่ะ
ขอบสวัสดีครับท่านผู้ชมนี่นะฮะเราพาท่านผู้ชมมาชมภาพแห่งความสุขภาพแห่งความทรงจำนะครับของบรรดาพลทหารใหม่นะครับหลังจากที่มาฝึกแล้ว1 เดือนแล้วก็ได้มาพบญาติได้มาพบพี่พบน้องนะครับ ซึ่ง เป็นความปิติยินดีนะฮะตอนนี้เราพาท่านผู้ชมชมแล้วนะนี่ก็คือญาติญาตินะและพลทหารนะครับ ทางกองพันนะครับกองร้อยนะครับกรมสื่อสารทหารนะครับกองทัพไทยได้เปิดโอกาสให้กับ ญาติมาเยี่ยม พลทหารผลัดแรกนะครับ ในวันนี้นะครับเก็บภาพบรรยากาศ แห่งความสุขความทรงจำนี้ให้กับพี่น้องๆช่องทรัพย์อีสานนะครับช่องทรัพย์อีสานฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจช่องทรัพย์อีสานนะครับผมยอดแข่งขัน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับผม